ช่วงนี้ฝนตกดูครับ บ้านเฮาอับห้องเฮาอับครับ สิ่งนี้สามารถลดกลิ่นอับได้ครับสิเฮ็ดจั่งใดไปชมนำกันในคลิปเลยครับ ให้พี่น้องนำบักนาวมาผ่าครึ่งนะครับ แบบนี้เด้อพี่น้อง ผ่าครึ่งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มา นี่ครับ ปาดให้มันเป็น นี่ครับ เป็นซี่แฉกได้นะครับ แบบนี้ หรือปาดให้หลายกันก็ได้นะครับนี่ครับ แบบนี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้บักนาวมันเยอะแยะนะครับเราสามารถเอาไปลดกลิ่นอับของบ้านได้ครับ หรือในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องนอนนะครับ ห้องครัวเฮาครับหม้องลดกลิ่นอับได้นะครับ แบบนี้ครับ ห้องกระปาดแบบนี้เลยพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้พี่น้องนำขวดน้ำดื่มนะครับ มาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาตัดนะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดนะครับ แบบนี้ครับ พี่น้องสิตัดสั้นก็ได้ ตัดยาวก็ได้นะครับ แล้วพี่น้องก็นำบักนาวนะครับ ที่ผ่านะครับ ลงไปครับ ลงไปแบบนี้ได้พี่น้องนะครับ แล้วแต่พี่น้องนะครับ พี่น้องสิใส่หลายก็ได้ใส่หน่อยก็ได้ครับ ผมก็สิใส่เข้าไปลูกนึงเลยนะครับ แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วพี่น้องเด้อนี่ครับ เราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ พี่น้อง พี่น้องมักยี่ห้อใดว่ามันหอม พี่น้องก็ใส่ยี่ห้อนั้นนะครับ นี่ครับ ลงไปให้มันท่วมบักนาวก็ได้ครับ หรือว่าเพียงๆกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ ขั้นตอนต่อไปครับ ขวดที่พี่น้องตัดออกไปนะครับ ก็นำมานะครับ มาสวมชนิดได้พี่น้อง สวมใส่กันครับ นี่ นี่ครับ ก็จะได้ขวดน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ พี่น้อง พอให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็จะได้ขวดน้ำหอมนะครับไปลดกลิ่นอับภายในบ้านแบบนี้นะครับ กับมะนาวของเฮาครับ พี่น้องถูกอกถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผมก็สินำสาระความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้มาฝากพี่น้องเป็นประจำทุกๆมื้อครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ